เกิดอะไรขึ้นครับ น้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ร้องไห้หนักหลังเจอคอมเมนต์นี้
อืม
โอ้โห
โอ้โฮ
เพยาเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ นั่นน่ะสิ
แล้วคนที่คอมเมนต์คือคอมเมนต์ยาวเหยียดเลยนะ
ใช่
น้องก็ได้แบบว่าไปไปเจอเนาะแล้วน้องก็ได้แคปมาโพสต์น่ะ
อืม อา ค่ะ
เราอ่านแล้วเรายังรู้สึกว่า
อืม
อุ๊ย
นั่นน่ะสิ
จะร้องไห้ตามน้องเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะมาพูดถึงเพลงพิรดาก่อน
อืม
เพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์นะครับ เจ้าของผลงานเพลงดัง
ค่ะ
หอยใจบั้งไฟแสนเกือบยี่สิบ
อืม
ล้านวิวแล้วอู้เก่งจริงๆ
โอ้ เร็วมากอืม
สาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนที่มาพร้อมกับพรสวรรค์และความสามารถ
ค่ะ
เธอมีพลังเสียงที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆ
อือฮึ
เสียงดีเนาะพูดถึงว่าแล้วอายุแค่
ค่ะ
สิบเจ็ด ปีเข้ามาอยู่ในวงการนะตอนนั้นก็คือแม่แม่แพรพราวกับพ่อบิ๊กเดินทางไปรับน้องที่บ้านกับคุณย่าใช่ไหมไปรับมาก็เราก็เห็นแล้วแหละว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอน
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พอมาแล้วปุ๊บทางวงนะครับทางค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะก็ได้ทำคือเพลงพิรดาเนี่ยเป็นศิลปินคนแรกของค่ายโตเกียวมิวสิก
ใช่
แล้วได้ทำเพลงขึ้นมาให้อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์แต่งให้เพลงหอยใจบั้งไฟแสนเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วใครจะคิดว่าน้องจะโด่งดังเป็นพลุแตกขนาดนี้เพลงเดียวคือแจ้งเกิดเลย
ใช่ ข้ามคืน
อืมโด่งดังเอออะใช้คำว่าอย่างนี้ได้โด่งดังแบบชั่วข้ามคืนดังเป็นพลุแตกแล้วยอดวิวถล่มทลายน้องได้ทำสถิติใหม่หลายๆอย่างเลยนะให้กับวงการหมอลำติดหนึ่งในมาแรงสิบวันติด
ข้ามคืนอืม ใช่ จริง อืม สิบวัน อืม สิบ วันรวดเลย
แล้ว อืมแล้วก็ยอดวิวแบบว่าสิบล้านนี่ก็คือภายในหนึ่งเดือนก็ทะลุสิบล้านอย่างเงี้ย
เร็วมาก
เร็วตอนนี้ก็สองเดือนเองมั้งเกือบยี่สิบล้านใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นกระแสฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆสำหรับหอยใจบั้งไฟแสน
อืม ค่ะ
ใครก็นำไปร้องขนาดศิลปินดังๆก็ทุกๆวงนั้นนำไปร้องอย่างพี่ลำไยไหทองคำก็เห็นแล้วว่าลำไยก็เอาไปร้องหมอลำทุกวงเอาไปเต้ย
ใช่ อืม ร้องหมดอืม
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงล่าสุดก็เอาไปร้องในรายการเลย
ใช่
ในรายการหมอลำไอดอลอย่างเงี้ยอื่
ใช
มก็คือก็สุดๆแล้วแหละแต่ทีนี้ในในในตอนต้นคลิปที่เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือน้องเพลงพิรดาได้แคปเหมือนเป็นเขาเรียกว่าคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
เอามาโพสต์คอมเมนต์ในช่อง YouTube ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเอาไปแคปมาแล้วก็เอามาโพสต์
อืม ค่ะ
น้องใช้แคปชั่นบอกว่าอ่านเม้นต์นี้แล้วน้ำตาไหล
อืม
มันตรงกับหนูทุกอย่างเลยซึ่งเออซึ้งกินใจมากๆค่ะคอมเมนต์นี้อ่ะอ่านซิยังไงคอมเมนต์ว่าอะไร
ซึ้ง อืม นี่ คอมเมนต์นี้บอกว่า อืม
อืม
มันคือ มันคือชีวิตส่วนหนึ่งของน้องน้องเลยถ่ายทอดออกมาได้เพราะได้กินใจ
อืม อืม
เด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปี ฝันอยากเป็นนักร้องเพื่อหาเงินจุนเจือครอบครัว บ้านที่น้องอยู่มีปู่ย่า พ่อแม่และน้องสาว ใจน้องคือสาวอีสานเลือดนักสู้ยอมสละ
อืม
ยอมเสียสละตัวเองไม่เรียนเพราะคำว่าครอบครัวมาก่อน
อืม อืม
ทั้งที่เด็กวัยนี้ควรได้เรียน ได้ใช้ชีวิต คุยกับ คุยเล่นกับเพื่อนๆในรั้วโรงเรียน แต่น้องออกมาทำงานเพราะอยากหาเงินสร้างบ้านให้ปู่กับย่าได้อยู่อย่างสบาย ส่วนตัวเองจะเหนื่อยแค่ไหน น้องก็ได้แต่บอก เอฟ ซี ว่าน้องสู้ ขนาดไม่สบายนางยังสู้อ่า
อืม
ทั้งที่ร่างกายตัวเองแทบไม่ไหว บางคืนนางคิดถึงคนทางบ้าน นางก็เดินไปกอดพี่ๆแม่ๆในวง แล้วถามว่ารักหนูไหม
อือฮึ อ
อา
ื
ตามประสาเด็กผู้หญิงที่ไม่เคยจากบ้านไปอยู่คนเดียวนานๆ
ม
ตอนที่บอสทั้งสองรับน้องเข้าวง
อืม
ปู่ย่าพ่อแม่พี่น้องก็พากันเหมารถไปส่งถึงที่ แฮชแท็กทางฝันวัฒนเคิง
อืม
เพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกค่ะ
อือฮึ
อืม
ก็ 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 ก็ตรงเหมือนที่บอกจริง
โอ้โฮ
ๆ ว่า เอ๊ะ คนนี้ก็คือเหมือน เหมือนได้พูดความรู้สึก แล้วก็ความเป็นตัวเอาน้องออกมาจนหมดอะ เอฟ ซี ท่านนี้แสดงว่า เอฟ ซี ตัวยง
ใช่
ที่ติดตามเอ่อ
ตัวจริงเลย
เอฟ ซี ตัวจริงที่ติดตามน้อง แล้วก็เข้าใจน้องจริง ๆ เลย
คืออ่านแล้วคือความรู้สึกของน้องเพลงเลย คือน้องเพลงจนได้แคปตรงนี้แล้วออกมา
อืม
ออกมาแชร์นี่แหละคือความรู้สึกของเธอ
อืมแล้ว
ของ
เอฟ ซี ท่านเนี้ยคงรักน้องมากเลยนะพี่ญาญ่า
อือฮึ
ไม่งั้นใครจะมานั่งพิมพ์ประมาณ ส สอง สี่ หก แปดสิบสิบสอง
สิบบรรทัด
สิบสี่ บรรทัด นั่งพิมพ์ สิบสี่ บรรทัดอะ คือ
ใช่
ใช้เวลาพิมพ์อะ แล้วก็กลั่นออกมาจากใจหมดเลยนะ
จริง
ใช่ไหมล่ะ
แล้วพิมพ์ไม่ผิดสักคำเลยนะ
ใช่เขาตั้งใจพิมพ์มากเลยนะ ไม่มีคำอะไรเลยนะเออ
ใช่ไม่มีคำผิดสักคำเลยนะ ถูกทุกคำเลย
อืม แล้วเขาเขา
มีเว้นวรรค มีอะไรทุกอย่าง
อะฮะ
ไม่ ไม่ผิดเลยสักคำ
เข้าใจน้องนะ ที่น้องมาเจอคอมเมนต์แบบนี้ก็เหมือน น้องก็ได้กำลังใจด้วยแหละ ใช่ไหมล่ะ ได้กำลัง
ค่ะ
กำลังใจ แล้วก็ปลาบปลื้มใจด้วยอ่านไปน้ำตาไหลไปก็เข้าใจอยู่
ค่ะ อา
เอามาส่องคอมเมนต์หน่อยสิ
ค่ะ อืม
นี่
นี่ คอมเมนต์แรกเลยค่ะ สู้นะหนู
ครับ
ไม่เคยติด ไม่เคยติดตามหมอลำหรือนักร้องคนไหน เพิ่งมาติดตามหนูคนแรก
อืม อือฮึ
ไม่ใช่เพราะเป็นคนบ้านเดียวกันแต่เพราะความน่ารักของหนู
อือฮึ
ขอให้รักษาความน่ารักนี้ตลอดไปนะคะ
ครับอืม
อืม น้ำตาไหลเลย สู้มาก ถามน้องเพลง ห หายยัง หายแล้วตลอด คงกลัวแฟนเพลงเป็นห่วงนี่
อืม นี่แหละคือความเข้มแข็งของน้องอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ตอนที่น้องไม่สบายช่วงนั้นใช่ไหม
ค่ะใช่ๆ
ที่น้อง อ่า เข้าน้ำเกลือพักผ่อนอย่างเงี้ยแต่น้องก็อยากจะออกมาจากโรงพยาบาลเร็วๆ
<clears throat> ให้น้ำเกลือ
เพื่อที่จะมาสู้งานต่อ
อืม
น้องขอชาร์จแบตแค่สามชั่วโมงเองจริงๆวันนั้นน้องพักผ่อนไปเลยก็ได้นะ
ค่ะ ใช
แต่ด้วยสปิริตของน้องด้วย
่
เขาเรียกว่าหน้าที่
ใช่
ที่ ที่น้องต้องทำ
ใช
แล้วก็ด้วยว่าน้องเห็นใจแฟนคลับแฟนเพลงที่ไปรออ่า
่ คนเขารออยู่อืม
ไปรอเพราะบางคนก็เป็นแฟนคลับน้องที่ไปดูห่น้าเวทีก็บางคนอยากจะไปดูน้อง
ใช
อยากไปเห็นตัวจริงก็มีอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
น้องก็ได้เห็น
<clears throat>
เห็นใจและเข้าใจตรงนี้ แล้วน้องก็
ใช่
งัดสปิริตออกมาเต็มที่ ไม่ไหวก็ต้องไหว
อืม
ถ้าใจมันสู้อ่ะมันไหวอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย โอ้เก่งเนาะ
มันอยู่ที่ใจจริง ๆ นะบ่าวโจ้พูดถึงแล้วนะ
เออจริง
อะ มีอีก หนึ่งคอมเมนต์ค่ะ
อ่ะฮะ
อ่านแล้วก็ร้องตาม รักนะคะคนเก่งจะคอยเป็นกำลังใจให้หนูเสมอค่ะ
ครับ
อา อีกท่านหนึ่ง
อืม
อ่านทุกบรรทัดน้ำตาจีไหลตามโอ้โฮ
จริงซึ้งมากอืม
จริงด้วยค่ะเมื่อกี้ญาญ่าอ่านก็รู้สึกว่า โอ้โฮ คน คนที่มา อันนี้คือแบบดีสุด ๆ อ่านแล้วก็น้ำตาไหลกับคอมเมนต์นี้สุด ๆโอ๊ย
อืม
มีคนเห็นด้วยด้วย จริง ๆด้วย
จริง
จริง ใช่ค่ะอืม
อือฮึ
มีอีกไหม?
เอ้ยคอมเมนต์เยอะนะ
ค่ะ นี่
มีน้ำตาจะไหลตามสู้ๆนะน้องเพลง
อืม
หนูต้องได้ดีและดังแน่ๆค่ะนี่
นี่ก็น้ำตาจะไหลเหมือนกันอุ้ยขอโทษค่ะ
อือฮึ
นี่ก็น้ำตาจะไหลเหมือนกันอืม
อืม เก่งมากๆสู้ๆน้องเก่งอยู่แล้วอ่ะโอเคเนาะ
อืม อ่ะโอเคค่ะ
นี่แหละแล้วตอนนี้กำลังอัดเพลงใหม่เห็นว่าเมื่อวานวันก่อนเข้าห้องบันทึกเสียงอยู่เป็นเพลงใหม่ที่คู่กับคุณพี่จินตลาพูนลาภเหมือนเดิมหลังจากที่ปล่อยเพลงเมื่อกี้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ โอ้ย
โพอะไรนะภูมโนลมตรมใจ
ตรงใจเออเปลี่ยนบ้างอีกแล้ว
เยี่ยงปังอืมอ่ะมาก็มารอดูเพลงใหม่ละกันเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยออกมาเราก็ยังไม่แน่ใจว่าชื่อเพลงอะไร
อืม ค่ะ
นี่หรือเปล่า
เพลงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไหน
ทางฝันประทันเคิงนี่แหละเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละ
อ่า อ่าอ่าอ่าเนาะ ของค่ายโตเกียวมิวสิกนะ
ทางฝันประทันเคิงเพลงนี้แหละ
ครับผมอ่ะ
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วเหรอ
ปล่อยแล้ว
อ๋ออ๋อในในใต้คอมเมนต์ก็คือเพลงนี้เหรอ
เพลงนี้ปล่อยแล
เอาขออนุญาตนะครั้บขออภัยเนาะเราขับรถทั้งวันเราไม่ได้ดู
ว บ่าวโจ้เบลอนะคะบ่าวโจ้คิดว่าเป็นเพลงอะ
เออเออเดี๋ยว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  ชื่ออะไรนะ
ทางฝันประทันเคิงปล่อยแล้ว
ทางฝัน
รู้สึกว่าจะปล่อยเมื่อวานหรือเปล่า
ฝัน อ๋อ
ดิฉันไม่แน่ใจเมื่อวานอ่า
อ๋อเมื่อวานนี้นี่ไง
อืมดิฉันฟังอยู
อ๋อ่ โอเคเรามัวแต่ขับรถอยู่ตอนนี้ติดแฮชแท็กสามสิบสองในมาแรง
อืม บัตรทานโทษนะครับบ่าวโจ้เข้าใจผิดดิฉันก็ว่านี่แหละทางฝันประทันเคิงที่น้องปล่อยเมื่อวานค่ะ
อ่าฮะ อืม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 โอเค แต่แต่ว่ามีอีกเพลงนึง
อ่ามันมีเพลง
ที่เขาเข้าห้องอัดอยู่ ที่คู่กับคุณพี่จินตลาไง
ค่ะ
อีกเพลงหนึ่ง
อันเนี้ยเพลงนี้แหละที่คอมเมนต์
อันนี้เป็น cover version ไง
เมื่อกี้อืมอันนี้อันนี้แหละเพลงนี้แหละที
อ๋อ่ เป็นเป็นเป็นคอมเมนต์ใต้เพลงนี้อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อรูปนี้ถูกละอือฮึ
คอมเมนต์ใต้เพลงนี้
นี่ เราไม่เห็นหรอก <laughs> อ่ะอันนี้
ไม่เห็นแสงมันสะท้อนค่ะ
ไม่เห็นอีก <laughs> อ่ะ
อ่าอ่ะนี่แหละอ่ะเป็นเพลงนี้ละกัน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังตอนเรากลับ
อ่าโอเคโอเคขับขับรถเนาะ
ขับรถกลับเนาะ อืมนี่แหละคอมเมนต์อันนี้
อ๋อเป็นเพลงที่น้องเอามา cover ศิลปินคือของใครเอ่ย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ศิลปินก็คือน้ำอ้อยเสียงอีสาน น้องเพลงก็ได้นำเพลงนี้มา cover
อ๋อเพลงคนนี้ที่เราชอบฟังไง
อืมอืมอืมใช่
อืมอืม
อ่ะโอเคครับให้กำลังใจน้องเพลงพิรดาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ สู้ๆนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายนี้ที่น้องเลือก
ใช
เราเห็นถึงความสามารถเห็นถึงความพยายามเห็นถึง
่
พลังเสียงเห็นถึงอะไรหลายๆอย่างในตัวน้องเราเชื่อว่าน้องเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่จะ ต้องมาเป็นศิลปินที่สมบูรณ์แบบได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
ไม่นานหรอกเพราะตอนนี้ก็แทบไม่มีที่ติอยู่แล้ว
ใช่
เก่งจริงๆเด็กน้อยอายุสิบเจ็ดปีแต่
อืม
พลังเหลือล้นเออความสามารถเหมือนแบบเหมือนเป็นหมอลำมานานหลายสิบปีแล้วอย่างเงี้ย
ความสามารถล้นเหลืออืม อาจจะแบบต้องชื่นชม
อืม
แม่แพรวกับบอสบิ๊กนะเพราะว่ามีแม่แพรวเป็นคนแบบ เป็นคนครูบาอาจารย์นะคือแบบว่าแม่แพรวคือสุดๆไปแล้วที่สุดอยู่แล้วก็คือทุกด้านนะคือแม่แพรวต้องสอนน้องมาอย่างดีแน่นอนค่ะอืม
อืม อือฮึ อืมจริงจริงครับอ่ะโอเคครับเราสองคนไปก่อนนะครับผมจะได้เดินทางต่อแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็มาแวะพักเฉยๆเนาะ
ค่ะ
อ่า
อ่ะ ขอลาไปก่อนค่ะพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ